ภารกิจช่วยเพื่อนจากรถปริศนากินคนและสายลับของซันโดนหักหลัง
แกอยากจะลองดีใช่ไหม
เรื่องราวจะเป็นยังไงมาเอาใจช่วยพวกเขากันครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอซันครับรวมไทยเป็นครอบครัวเดียวกับซันและจะก้าวเป็นครอบครัวที่แข็งแกร่งที่สุดบน YouTube คุณผู้ชมครับวันนี้แขกรับเชิญเป็นคนเดิมครับเขาเสนอตัวเข้ามาเล่าเรื่องราวสุดหลอนให้กับซัน วันนี้เขาจะมาแชร์บทเรียนเข้าสู่ช่วงแขกเล่าเรื่องครับ ช่วงแขกเล่าเรื่อง วันนี้ครับคุณโกเนตมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณโกเนตครับวันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่คุณโกเนตมาอีกแล้วนะครับเรื่องราวสุดหลอนที่คุณโกเนตเจอ เชิญแชร์กับผู้ชมฟังได้เลยครับ
ผมเจองูครับในป่า
เฮ้ย งูอีกแล้วเหรอ
พี่ซันช่วยพาสายลับเข้าไปดูหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวก่อนนะคุณเนตมองกล้องก่อนนะ ตอนเนี้ยพี่ซันเริ่มจะโมโหแล้ว